ผักสาบผักอีนูนนี้เป็นพืชป่านะครับ หาทานยากตามธรรมชาติจะมีปีละหนึ่งครั้ง ตอนนี้ก็ได้เกิดการพัฒนาสายพันธุ์ที่ดีนำมาปลูกครับ เลยติดดอกติดลูกทั้งปีตามที่เห็นในภาพเลยครับ
เขาเอาไปกินยังไงครับเอาไปกินกับอะไร
เอาไปหลักหลักๆก็คือที่เขาชอบก็คือเอาไปต้มลวกนึ่งดองทานกับน้ำพริกครับ
ทำยังไงกินบ้าง
ทานกับส้มตำนี่ก็สุดยอด ทานกับขนมจีนก็ได้ เอาไปแกงก็อร่อยครับ
อืม
เอาไปทอดซอยมาบางทอดใส่ไข่นี่ก็สุดยอดเหมือนกัน ได้หมดเลยครับสรรพคุณดีทุกอย่าง
ลูกขนาดไหนที่เขากินอร่อยของเราไหนเด็ดไหมท่านผู้ชมดูครับ
นี่นะครับ ลูกแบบนี้สามารถทานดิบได้เลยนะครับเนี่ย อืม
กรอบอย่างนี้เลย
ครับกรอบไม่เหม็นเขียวครับ
โอ้
ทานดิบได้เลย
กินน่าอร่อยนี่เนาะ
ทานกับส้มตำนี่บอกเลยสุดยอด ทานกับขนมจีนก็อร่อยครับ
ปลาร้าสับนี่น่าจะเข้ากันดี
ปลาร้าสับนี่สุดยอดครับ
ป่นปลา
สุดยอดป่นปลา น้ำพริกกะปิสุดยอด ดึงหูไม่ออกเลยรับประกัน
เป็นเครื่องเคียงเหมือนเรากินผักทั่วไป
ใช่ครับ เป็นผักสวนครัวครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนะครับ
ชื่อนายจักรพงษ์นินจันทร์ครับ ชื่อเล่นชื่ออ้อนครับ
ครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับผม
พิกัดอยู่ที่บ้านผือใหญ่ หมู่ที่ห้า ตำบลรัตนบุรี อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ครับ
ผักสาบเนี่ยปกติเดิมทีทีแรกเนี่ยมันอยู่ในป่า
ใช่ครับ ธรรมชาติเขาจะเกิดตามป่าตามเขาครับ
มันเลยหากินยาก
หาทานยากครับ
เราก็เลยไปคัดพันธุ์ที่อยู่ในป่า
ใช่ครับ
เอามาปลูกที่สวนเรา
ใช่ครับ
พันธุ์ของเราเนี่ยมันดีกว่าที่อยู่ในป่ายังไงดีครับ
พันธุ์ในป่าจะมีปีละหนึ่งครั้งครับเกิดตามธรรมชาติจะได้กินช่วงปลายฝน
ครับ
จะได้เก็บปีละหนึ่งครั้ง แต่ถ้าพันธุ์นี้คือคัดสายพันธุ์ที่ดีแล้ว ปลูกไปสามเดือนกว่าถึงสี่เดือนมีดอกมีลูกเลยครับ
ปลูกสามเดือนมีดอกมีลูก
ใช่ครับ สามเดือนกว่าไม่เกินสี่เดือนมีดอกมีลูกครับ
แล้วปีหนึ่งเขาจะออกกี่ครั้ง
หลักๆก็คือได้เก็บตลอดทั้งปีครับ จะน้อยหน่อยก็ช่วงปลายปีเขาจะผลัดใบครับ
โอ้ได้เก็บทั้งปีเลย
หลักๆก็คือได้เก็บเกี่ยวผลผลิตทั้งปีเลยครับ
ผักสาบผักอีนูนเนี่ยเขาขยายพันธุ์ด้วยอะไรครับคุณอ้อน
ที่สวนจะใช้กิ่งชำครับ
กิ่งชำ
ใช่ครับ ใช้กิ่งชำจากต้นแม่พันธวายครับ
ถ้าสมมุติว่าท่านผู้ชม เอฟ ซี ช่องแมนวิถีเกษตรเอาต้นพันธุ์กิ่งชำของคุณอ้อนไปปลูกปึ๊บรอเวลา
ถ้าปลูกมกราก็ไม่เกินเมษามีดอกมีลูกร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ได้กินเลย
ได้เก็บขายแน่นอน
นอกจากจะรับประทานอร่อยแล้วยังเป็นไม้ประดับได้ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ ปลูกเป็นร่มเงาให้ลูกค้ามาเที่ยวใต้สวนก็ได้ หน้าร่ม
อืม
หน้า หน้าบ้าน หน้าลานจอดรถนี่จะดีเลยครับ ได้ทั้งร่มเงา ได้ทั้งได้เก็บเกี่ยวผลผลิตด้วย ข้อดีคือพืชชนิดนี้นะครับ อยากให้ปลูกกันครับ เพราะว่ามันปลูกครั้งเดียวเก็บเกี่ยวได้นานครับ อายุเกินสิบปีแน่นอน แล้วก็เป็นพืชรายวันด้วย พื้นที่น้อยก็ทำรายได้ ได้ค่าน้ำค่าไฟได้เก็บค่ากินค่าอยู่ทุกอย่างครับ
เป็นพืชรายวันอธิบายครับ
ใช่ ข้อดีคือมันได้เก็บทุกวันเลยครับ แล้วก็ไม่ต้องปลูกแล้วปลูกอีก
เก็บทุกวัน
แล้วก็อายุเขาค่อนข้างจะนาน เป็นพืชอายุยาวครับ
อืม
แล้วก็ได้เก็บเกี่ยวรายวันด้วย
ครับ เขาขายจำหน่ายกันยังไงครับไอ้ผลของของผักสาบเนี่ยครับ
ผลอ่อนที่สวนก็ ช่วงนี้ก็ถ้าเยอะหน่อยก็จะโลแปดสิบแต่ถ้าธรรมดาก็จะโลละหนึ่งร้อยบาทครับ
โลละแปดสิบ โลละแปดสิบกับโลละหนึ่งร้อย
ใช่ครับ
โอ้โห
ถ้าเยอะก็จะกิโลละแปดสิบบาทพวกแม่ค้าเข้ามารับหน้าสวนแต่ถ้าเราขายเองก็จะได้หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทแบบนี้ครับ
ท่านผู้ชมอาจหลายคนหลายท่านอาจจะยังไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นว่าผักสาบผักอีนูนมันคืออะไรมันคือของป่ามันคือของป่า
เป็นของป่าตามธรรมชาติจะเกิดที่ป่าแล้วก็จะเกิดปีละหนึ่งครั้ง
ครับ
ภาคอีสานแถวสุรินทร์ศรีสะเกษจะเรียกผักสาบแต่แถวภาคกลางจะเรียกผักอีนูนครับ
อืม ผักอีนูน
ใช่ครับ
ก็กินกันทั่วไปคนที่ติดเขาติดอะไรเขาก็กินกันนั่นแหละ
ใช่ครับตามป่าตามเขาก็จะมีกันแต่ตอนนี้หาไม่มีแล้วหาทานยาก
ปลูกเนี่ยเราต้องแบบมีค้างให้เขาใช่ไหมครับ
ปลูกต้องทำค้างครับเขาเป็นไม้เลื้อยต้องทำค้างแล้วก็ด้านข้างพื้นที่โดยรอบอย่ามีไม้ใหญ่ขึ้นปกคลุมเขาชอบแดดจัดให้ปลูกกลางแดดจัดระยะห่างการปลูกก็อย่าต่ำกว่าสี่เมตรเพราะว่ามันค่อนข้างจะแน่นเขาเป็นไม้เลื้อยไม้เลื้อยแตกยอดค่อนข้างดีครับบ้าใบ
สี่คูณสี่
ใช่ไม่ต่ำกว่าสี่คูณสี่ครับ
อ
ครับระยะการปลูกเลยหลักๆก็คือประมาณนี้เลยครับ
ืม โอ้โหสุดยอดตอนนี้เราขายเท่าไหร่
ที่สวนตอนนี้ก็จะมีต้นคู่แบบนี้ครับต้นเดียวนี้นะครับหนึ่งถุงจะมีสองต้นนี่ช่วงนี้กำลังจัดโปรนี่ต้นละแปดสิบบาทถุงหนึ่งคือแปดสิบบาท
ครับ ครับ
แล้วก็ห้าต้นแถมหนึ่งรวมส่งหกร้อยบาทรวมส่งเก็บปลายทางต้นสวยยอดยาวตรงปกสายพันธุ์แท้ครับนี่ต้นขนาดนี้เลยครับต้นนี้คือต้นพร้อมปลูกเลยไปถึงพักไว้ สองสาม วันก็ปลูกได้เลยครับเป็นต้นพร้อมปลูกครับ
ปลูกกี่วันได้กินลูกแบบนี้
นับไปหลังจากปลูกไม่เกินสี่เดือนครับมีดอกมีลูกแน่นอนแต่ก็อยู่ที่เราดูแลครับ
อ่า ถ้าเกิดท่านผู้ชม เอฟ ซี ช่องบ่าวแมนวิถีเกษตรอยากได้ต้นกล้าต้นพันธุ์ลูกผักสาบผักอีนูนสามารถติดต่อได้ช่องทางไหนครับ
ช่องทางการติดต่อถ้าเป็นเพจก็สวนผักสาบอำเภอรัตนบุรีถ้าเป็น Facebook ก็เกษตรตัวน้อยถ้าติดต่อทางช่องทางเบอร์โทรก็ศูนย์ แปด หก ห้า สาม เก้า สี่ ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด หก ห้า สาม เก้า สี่ ห้า ศูนย์ สาม บวก ไอ ดี ไลน์ครับ
ถ้าเกิดหรือท่านท่านผู้ชม เอฟ ซี เนี่ยอยากมาชมสวนที่เห็นกันอยู่เนี่ยสามารถเดินทางมาได้ที่
ครับพิกัดสวนก็จะอยู่ที่บ้านผือใหญ่หมู่ที่ห้าครับตำบลรัตนบุรีอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ก่อนมาก็โทรนัดล่วงหน้านะครับ
อื
ตามเบอร์ที่ให้ไว้เลยครับ
ม ครับสำหรับคลิปนี้ช่องบ่าวแมนวิถีเกษตรก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่พาท่านผู้ชมมารับชมผักสาบผักอีนูนนะครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ